สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับผม สักครู่สักครู่ วันนี้ไลฟ์ ตอนนี้ไลฟ์อยู่หน้าเพจ Facebook นะครับนะ เดี๋ยวเปิดเพลงเบาๆ
500 ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
วันนี้ก็เช่นเคยนะครับเช่นเคยนะ
ที่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร อ่านคำเตือนใน
ก็มาแบ่งปัน
ปวดหัวเป็นไข้ วางใจไทเลนอล
การใช้แอป ดรอปริช แล้วก็วิธีการ สร้างรายได้บนแอปพลิเคชันนะครับผมนะ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะ วันที่ 27 วันพฤหัสที่ 27 มกรานะครับ ก็จะสิ้น เดือนมกรา เดือนแรกของปีนะครับนะ เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะ วันนี้ก็มีงานออนไลน์นะ ทุกคนต้องทำออนไลน์นะครับนะ ตอนนี้นะ ไม่ว่าจะงานประจำ หรือว่าธุรกิจ ค้าขายหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ ตอนนี้ drop หมดเลยนะครับ drop หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเปิดหน้าร้าน นี่บอกเลยว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ปิดกิจการได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะ ปัญหาโควิดเอ่ย คนไม่มีงานทำ เขาก็ไม่มี รายได้มาจับจ่ายสินค้าเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม นะ ลูกค้าเข้าร้านน้อย และคนที่ทำงานประจำก็บางทีก็ ทำงานไม่เต็มเดือน ก็โดน ลดเงินเดือนไป 15% ก็มีเยอะแยะหลายบริษัทนะครับนะตอนนี้นะ แล้วก็ เพื่อนๆก็ มองหาช่องทางที่จะ สร้างรายได้นะครับ ผมก็มีเครื่องมือนะครับผมที่จะ มาแบ่งปัน เพราะว่าผมเนี่ยได้พิสูจน์แล้วก็มีรุ่นพี่ของเราก็พิสูจน์ หลายต่อหลายคนมาแล้วนะครับ นะก็เป็น แอป ดรอปริช นะครับเป็นแอป ดรอปริช แอปพลิเคชัน ดรอปริช นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ share screen หน้าจอเพื่อที่จะให้ทุกคนมองเห็นภาพ การสร้างรายได้ วิธีการที่จะมีรายได้กับแอป ดรอปริช ขึ้นมาเนี่ย ทำยังไงนะครับผมทำยังไงนะ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลด แอป ผ่านช่องทาง store ทุก store ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Store ในแอป ในมือถือ Android นะครับ Android นะ สำหรับ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ App Store แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมช่องทางหนึ่งนะสำหรับ เพื่อนๆที่ใช้ Huawei Tablet ก็ดาวน์โหลดกันได้ที่Huawei Gallery นะครับ Huawei Gallery นะ ได้ที่ Huawei Gallery ได้แล้ว เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือแอป Gallery ของ Huawei นะครับผมนะ ลองกดเข้าไปดูแอป Huawei ตอนปกติผมจะโหลดผ่านPlay Store ก็กดค้นหาคำว่า ดรอปริช ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเลย ด D R O ดรอปริช นะครับ แล้วก็กดค้นหามันก็เข้ามาเห็นรูปร่างหน้าตาแอป แล้วก็กดติดตั้งนะครับผม กดติดตั้งเลย พอดีผมโหลดไว้แล้วนะในเครื่อง มันเลยให้กดเปิด เพื่อนๆก็กดติดตั้งในเครื่องนะครับ กดไว้ มันก็กดเข้าไปในแอปนะครับผม กดมาในหน้าแรก หน้าแรกนะ หน้าแรกเนี่ยเป็นหน้าของสินค้านะครับผมนะ หน้าของสินค้า แต่ว่าเพื่อนๆที่โหลดแอปใหม่ๆนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเอาไป ทำการลงทะเบียนนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวบอกวิธีลัดให้นิดนึง ถ้าเกิดยังไม่โหลดแอปนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ ลงทะเบียนแอปฟรีไว้ให้นะครับ หน้าไลฟ์นะ หน้าไลฟ์หน้าโพสไลฟ์นะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับผมนะ ส่วนของผมเนี่ยผม ได้ทำการ โปรโมทแอปมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็พอจะมีรายได้ที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับนะ เนี่ยวันนี้ก็เป็น กำไรเด้งมา 40 บาทแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวก็จะเด้งมาเรื่อยๆนะครับผมนะเมื่อวันก็ 400-500 นะครับผมนะเด้งมาทุกวันนะครับผม อันนี้คือ รายได้รวมที่ทำการโปรโมท แล้วเพื่อนๆต้องสงสัยว่า โปรโมทยังไงใช่ไหมครับผมนะ ก็ง่ายๆง่ายๆเลยวันนี้นะ เพื่อนๆซื้อสินค้าในแอป 1 ชิ้นหลังจากลงทะเบียน ตั้งค่าเรียบร้อยในแอปแล้วนะ ก็ ซื้อสินค้าในแอป การซื้อสินค้าเนี่ย มีสองระดับนะระดับที่1ก็เราซื้อสินค้าเหมือนเพื่อนๆเลือกซื้อสินค้า1ชิ้น 1,200 เนี่ย1แถม1ก็ได้ เพื่อนๆจะได้ ตำแหน่ง คือหรือว่าเลเวลในการรับกำไรนะครับ เลเวลที่1ก็ เพื่อนๆจะรับ กำไรเวลาส่วนต่างเวลาเราแชร์ลิงก์เนี่ยออกไป 50% เป็น CEO นะครับผม 50% นะ เวลาเราแชร์ลิงก์ปั๊บให้ลูกค้าสมัครปั๊บเพื่อนๆจะรับกำไรส่วนต่างอยู่ที่ 50% นะครับ 50% นะ แล้วก็อีกเลเวลหนึ่งคือเพื่อนๆซื้อสินค้า2ชิ้น2แถม2 3แถม5คือ2ชิ้นขึ้นไปนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ตำแหน่ง DO เนี่ย DO เหมือนผมเนี่ย เป็นตำแหน่ง Business Owner เป็นตำแหน่ง Business Owner นะครับผมนะ เพื่อนๆก็เวลาแชร์ลิงก์ ทั้ง2เลเวลมีลิงก์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น CEO หรือว่า BO เนี่ยมีลิงก์ ลิงก์จะรับกำไรแตกต่างกัน 50 กับ 70% ครับผม อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆและก็กำลังในการซื้อสินค้านะครับผมนะ ซื้อสินค้าได้ธุรกิจได้ลิงก์ธุรกิจมา ลิงก์เนี้ยจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับผมนะ ไว้สร้างลูกค้าส่งลิงก์ไปทางช่องทางไหนก็ได้คัดลอกลิงก์ปั๊บ ส่งไปให้เพื่อน ผ่าน LINE ก็ได้ผ่าน Messenger ก็ได้เพื่อนก็คลิก หรือว่าสแกน QR code ก็ได้ผ่าน LINE เพื่อนก็คลิกแล้วก็ลงทะเบียนไป เขาก็จะเป็นลูกค้าเราตลอดไปนะครับผมนะเป็นลูกค้าเราตลอดไป ถ้าเกิดจากการซื้อเมื่อไหร่ ภายในแอปพลิเคชันของลูกค้าเนี่ย กำไรเนี่ย50 <coughs> กับ 70% เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าว่าอยู่เลเวลไหนนะ จะเด้งมาหาเรานะครับจะเด้งมาหาเรานั้น50หรือว่า 70% เนี่ยนะครับผมนะ ถือว่าเยอะมากๆเยอะมากๆ ก็ง่ายๆวันนี้ก็แค่ มีลิงก์ก่อน มีลิงก์ให้ได้ก่อนซื้อสินค้าสัก1ชิ้น ซื้อสินค้า1ชิ้นเพื่อมีลิงก์หลังจากนั้นก็ มีลิงก์แล้วคือได้ธุรกิจเลยมีลิงก์แล้ว สินค้าทุกตัวเนี่ย เมื่อเรามีลิงก์แล้วคือ มันจะ ลด จะดาวราคาเหลือ 50% นะครับผมนะดาวเหลือ 50% เลย แล้วก็ทุกตัวเลยแล้วก็ทุกตัวเนี้ย คือสินค้าเราหมดเลย เราที่จะ รับกำไรตามเลเวลได้เลย 50% หรือว่า 70% ตามที่เพื่อนๆซื้อสินค้านะครับผมนะ สมมุติว่าเพื่อนๆเป็น BO เหมือนผมเอาเป็น BO เหมือนผมเนี่ย สินค้าทุกตัวในแอปเนี่ยเพื่อนๆจะ ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตเอง ไม่ใช่เป็นเจ้าของแบรนด์ติดต่อกับบริษัทไม่ใช่เป็นเจ้าของแบรนด์แม้แต่สักชิ้น แต่ว่าทุกคนรับกำไร 70% ไปเลย ดีไหมนะครับดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับผม ก็เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปผลิตแบรนด์เอง
ที่กล้า
เพื่อนๆไม่มีโอกาสที่จะ
is good
รับ 70% นะครับไม่มีโอกาสเลยแม้แต่ ชิ้นเดียวเพราะว่าเหมือนบางแอปรุ่นพี่ของเราเราก็ซื้อครั้งแรกมันไม่ลด ครั้งที่2ก็ไม่ลดครั้งที่3ก็ไม่ลดไม่ว่าเพจไหนก็ตามไม่ลดนะครับผมนะ แต่ในดรอปริช ซื้อครั้งแรกไม่ลดแต่ว่าได้ธุรกิจ ได้ลิงก์ แถมซื้อครั้งต่อไปเนี่ย ลดทุกตัว 50% คุ้มไหมครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แถม มีระบบ สอนงานฟรีอีกด้วยใน Facebook เนี่ยมีกลุ่มสอนงานฟรีกลุ่ม New Gen กลุ่ม The Bridge กลุ่ม Mindset นะครับผมนะ มีเยอะแยะมากมาย บอสคอยมาไลฟ์เจ้าของแอปมาไลฟ์เองนะ เนี่ยมาดู เจ้าของแอปคอยไลฟ์เอง มีหลายท่านมี ผู้สำเร็จจากธุรกิจมาคอยไลฟ์แต่ส่วนมากจะ เป็นบอสเจ้าของแอปมาไลฟ์นะครับผมนะ นี่เมื่อกี้ไลฟ์อยู่พอดีนิกกี้ไปรับรถไปจองรถ ซีวิกแล้วก็ไปรับวันนี้แล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์แม่เนี่ย มีคลิปด้วยนะครับผมนะ ก็ ง่ายๆวันนี้ทุกคน ซื้อสินค้า1ชิ้นแล้วก็ ที่เหลือดรอปริช offer ให้หมดเลย มาเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้เอาเอง มาเรียนรู้วิธีการยิง ad มีกลุ่มสอนยิง ad ด้วยนะครับผม วันนี้แค่มีลิงก์ก่อนนะครับผมมีลิงก์ก่อน มีลิงก์สร้างลูกค้าก่อนที่เหลือ อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจที่จะสำเร็จไหมแค่นั้นเอง มีระบบ แอปพลิเคชัน เป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับผมนะเราแค่สร้างลูกค้าอย่างเดียว มีระบบหลังบ้านจ่ายเงินแบบเรียลไทม์ เราสร้างลูกค้าซื้อสินค้ารายได้เด้งมาเรา เมื่อครบ 1,000 บาท จากการโปรโมทไปที่มันเด้งๆมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชีได้เรา ถอนเงินเข้าบัญชีเราเองได้แบบเรียลไทม์นะครับนะภายใน1นาทีเข้าบัญชีเราเลยนะครับผมนะ วันนี้แค่เอาตัวเองมามีลิงก์ก่อน แล้วก็เรียนรู้ การสร้างรายได้การสร้างลูกค้า การเรียนรู้ฟีเจอร์ต่างๆในแอปนะครับผมนะ แค่นี้ก็ สามารถที่จะสร้างรายได้กับแอป ดรอปริช ได้เลยนะครับง่ายกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับผมนะ ก็ เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับอีกเครื่องมือหนึ่งตอนนี้ แล้วก็ เพื่อนๆของเราก็รับรายได้กันปังๆกันเยอะแยะมากมายนะ วันนี้นะ เดี๋ยวจะส่งเพื่อนๆ มาส่งเพื่อนๆดู เราสามารถที่จะส่องเพื่อนๆได้ด้วยนะครับนะส่องได้ รายได้วันนี้เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้แอปจ่ายไปแล้ว270ล้านนะครับตั้งแต่เปิดมา1ปีนะครับนะ วันนี้น้องทิพย์ 19,000แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีรายได้เกิน1.8 ล้านนะทุกคนจด ทะเบียน ภายใต้บริษัทดรอปริชกรุ๊ปนะครับผมนะ บอสจะจดทะเบียนให้เป็นเพื่อที่จะแบ่งภาษีให้น้อยลงนะครับผมนะ น้องทิพย์ 19,000แล้ววันนี้นะเทียบเท่างานประจำ1เดือนนะครับผมนะ น้องคนต่อไปก็ 7,000 7,500 5,600 4,800ทุกคนมีรายได้หมดเลยนะครับผมนะ อันนี้ผอ.รัฐา 3,500 3,600 50 อันดับนะครับ50 อันดับ ทุกคนสามารถส่องดูเพื่อนๆได้ เราถ้าเกิดเราสร้างรายได้เราก็อยู่ในอันดับ 1-50 ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ ผมและ เพื่อนๆบางท่านในกลุ่มก็ เพิ่งเข้ามาในธุรกิจ ก็ ต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปนะครับนะ เรียนรู้วิธีการสร้างรายได้กันต่อไปนะครับผมนะ โอเคนะครับ
ชอบเพลงไหนอยากฟังเพลงอะไรนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดู
ขึ้นมาได้ เรา
ที่2นะเมื่อกี้ไม่ได้ share screen เดี๋ยวกดมาที่ รายได้เพื่อนๆเมื่อกี้ นึกว่า share screen แล้ว เดี๋ยวให้ดูนิดนึง
แต่ทางบ้านในบทเพลงนะฮะของพี่ออฟแล้วกันเนาะ
จ่ายไปแล้วนะ200กว่าล้านนะครับผมนะ อันนี้ก็ 19,000น้องทิพย์ของเรา 7,000 เยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายบอกเลยว่า
ให้ได้
เดี๋ยว
รู้บ้างไหมมันนานแสนนาน รู้บ้างไหม
มันทรมาน
คำเลิกลา
มันหลุดเมื่อกี้
จากไป คนที่เคย
เนี่ยน้องทิพย์ 19,000
คนที่เคย
7,500
ใกล้ชิด
ทุกคนมีรายได้ ทุกท่านนะครับ พอรัฐา 3,500 นะครับ เห็นไหม 3,000 3,000 3,000 2,800 2,800 นะครับ วันนี้แค่เอาตัวเองมา เรียนรู้นะครับมาเรียนรู้ มาฝึกฝน รายได้ นอกเหนือจากงานประจำรายได้ออนไลน์นะครับนะ เกิดจากทักษะและก็ความสามารถของเราล้วนๆนะครับนะ เรามีทักษะเยอะรายได้เราก็เยอะตามนะครับผม ใครทักษะน้อยน้อยก็รายได้ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับผมก็ต้องศึกษาแล้วก็มันพัฒนาตัวเองนะครับผมเนี่ยผมก็ ออกมาไลฟ์แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆก็ ฝึกฝนทักษะของตัวเองนะครับผม ยิ่งทักษะสูงตอนนั้นอะบอกเลยว่ารายได้ของเราเยอะ แล้วก็เอาหน้าตัวเองเนี่ยออกหน้ากล้องให้บ่อยที่สุด หน้าเราคือแบรนด์ของเรานะแบรนด์ของเรานะ ทุกคนที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกับเราเนี่ย เขาทำจากตัวเรานะทำจากตัวเรานะไม่ใช่จากผู้อื่นนะครับผม เขาตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าในแอปหรือว่า ตัดสินใจจะโหลดแอปกับเราเนี่ย เพราะว่าเรานะครับผมนะตัวเรานะ โอเคนะครับ โอเคเลยวันนี้ก็มาแบ่งปันกันทุกวันนะครับผมนะ บางทีก็มาดึกๆบ้างมาเย็นๆบ้างเช้าๆบ้างนะครับผมแต่บางทีก็มาแบบหลายเวลาเลยมาเหมือนวันนี้ ไลฟ์ใน TikTok ปั๊บมาไลฟ์ในเพจนะครับผมนะ พอดีมีมือถือเครื่องเดียวนะครับนะก็แบ่งหลายแพลตฟอร์มหน่อยนะครับ ตอนนี้มีใช้อยู่2แพลตฟอร์มเพื่อที่จะแบ่งปัน การสร้างรายได้ในแอป ดรอปริช นะครับผมนะเพื่อนๆก็ สามารถที่จะ ทักแชทมาได้นะผมยินดีที่จะแบ่งปันเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมนะเพราะว่าผมตั้งใจและก็ อยากที่จะสำเร็จในธุรกิจดรอปริชนะครับผมอยากมีรายได้แบบ passive เหมือนเพื่อนรุ่นพี่เราที่ทำมาก่อนหน้าเรานะครับผม นะครับโอเค เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารัก ถ้าเกิดเรามีรายได้เยอะเราก็สามารถที่จะเลี้ยงดูทุกคนได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีอิสระใน เวลาและก็การเงิน หลับเงินก็เข้าไปไหนเงินก็เข้าไม่อยู่ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้นะถ้าเกิดว่าเราทำออนไลน์จน
เรื่อยๆแล้วกันนะอยากฟังเพลงอะไรก็ จัด
มีรายได้ที่ passive นะครับผมนะ
ให้สักหน่อยแล้วกันครับผม
แล้วก็ดรอปริชก็เป็นเครื่องมือนั้นนะครับ ที่สามารถ สร้างรายได้ให้เรา passive ได้นะครับผมนะ โอเค ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับว่าถ้าสนใจอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมก็ ทักทายมาได้นะครับนะ ทักทายมาเลยนะยินดีแบ่งปันทุกท่านแหละครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม โอเคสวัสดีครับ
ใจดวงนี้